เย้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กับเอลิโอ แล้วก็มาในครั้งนี้นะคะ เกมกลคนอัจฉริยะภาค flash game ค่ะ โอ้โห พอได้ลองสัมผัสได้ลองเล่นรอบๆนะคะ โอ้โห ติดงอมแงมเลยล่ะค่ะ สนุกมากๆเลยล่ะค่ะ รู้สึกได้เลยค่ะว่านี่แหละคือการ duel ในตำนานนะคะ นี่แหละคือจิตวิญญาณของ duelist นะคะ จะเป็นยังไงกันนะ ไปดูกันเลยค่ะ สมัยก่อนเนี่ยเขาเล่นเกมอย่างนี้กันเหรอคะ โอ้โห สนุกนะคะบอกเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือ damage เราจะเป็นการโจมตีค่ะ อีกฝ่ายก็จะเลือดลด หน้าที่ของเราก็คือทำให้อีกฝ่ายเลือดลดละค่ะ อันนี้คือเราจะติดพิษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์สีเขียวๆแบบนี้ขึ้นมา ตัวนี้คือ heal ค่ะ นี่ค่ะก็จะ heal ตัวเองค่ะ เสียงเป็นยังไงคะ อีไม่ต้องมาใกล้ไมค์ขนาดนั้นเลยล่ะค่ะเจ้านาย ทีนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราติดสถานะเนี่ยเราก็ต้องแก้พิษค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ เกมนี้ก็จะโอ้โห จุกจุกค่ะ จุกค่ะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนค่ะ ให้สาธิตก่อนได้ไหมล่ะคะเนี่ย อุตส่าห์บอกคุณผู้ชมนะคะ ว่าเล่นมานอกรอบนี่คะคือจะมาแพ้แบบง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพิ่งจะด่านแรกเองนะคะเนี่ย มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจริงจัง gaming ก่อนค่ะใกล้ตายแล้วค่ะ เราสิคะจะใกล้จะตายแล้วค่ะ โดนเข้าไปขนาดนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะมีการ์ดพิเศษนะคะ อย่างเช่น drain อันนี้ก็คือจะดูดเลือดค่ะ นี่ค่ะตีดูดเลือดค่ะ ไม่ต้องออกหน้ากากดูดเลือดก็เราก็ดูดเลือดได้เหมือนกันค่ะ ตีซ้ำเข้าไปอีกรอบนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะเราชนะแล้วค่ะในยกแรก และทุกๆครั้งการชนะนะคะ เราก็จะได้การ์ดใบใหม่มาค่ะ แล้วคะแนนที่เราได้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นเนาะ เราจะใช้ในการซื้อของในร้านค้านี่แหละค่ะ เริ่มกันในรอบที่2นะคะ ตอนนี้เราจะมีการ์ดพิเศษมานะคะ การ์ดนี้จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่สามารถใช้การ์ดได้ใน1 turn ค่ะ อันนี้คือการ์ดอะไรนะคะ อันนี้คือการ์ดเพิ่มพลัง rune ค่ะ คือเหมือนกับว่าเราจะเป็นการ level up ตัวเราเองล่ะค่ะ ให้ตีแรงขึ้นแล้วก็ช่วยป้องกันสถานะต่างๆได้ค่ะ นี่ค่ะ แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ตัวฉันอีกคนโผล่มาแล้วค่ะ เอาละค่ะได้โอกาสมาแล้วค่ะ อ๋อ เมื่อกี้อีกฝ่ายใช้การ์ดโล่ขึ้นมาค่ะ ตีเราบวก8ไม่พอนะคะ ยังกัน damage ได้ทุกชนิดเลยล่ะค่ะ ก็จะมีการ์ดพิเศษพวกนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นการ์ดที่เพิ่งได้มานะคะ ดูดเลือด 9 หน่วย ตีอีกฝ่าย 9 แล้วก็ทำให้เราโจมตีแรงขึ้นไปอีก 5 หน่วยค่ะ สีส้มตรงนี้คือพลังโจมตี ตัวโล่นี้ก็คือพลังป้องกัน โดนมาเข้ามา 9 จะโดนหักเข้าไป 3 อย่างนี้ก็จะโดนแค่ 6 เท่านั้นล่ะค่ะ อันนี้คือเคาน์เตอร์ค่ะ ก็คือเราสามารถตีสวนอีกฝ่ายไปได้ ถ้าเกิดว่าเราถูกโจมตีก่อนค่ะ โอ้ยฝ่ายแช่เราค่ะ ใช้การ์ดไปนี้เลยค่ะ คือมีวิธีการแก้นั่นแหละค่ะง่ายๆเลย เอาการ์ดที่เราไม่อยากใช้นะคะ ล่อออกไปค่ะ แล้วจะโดนทำให้ ไม่เสีย turn ฟรีๆไปนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีพื้นที่ในการลงการ์ดต่อค่ะ มาค่ะ จบเกมค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ได้การ์ดใหม่มาแล้ว มาถึงก็ซูเปอร์ไซย่าค่ะ นี่ค่ะ การ์ดที่เพิ่งได้มาในรอบที่แล้ว เข้มข้นมากค่ะ เข้มข้นมากค่ะ อีกฝ่ายใช้การ์ดบอสเหมือนกันนะคะ คือเหมือนกับว่ามีสำรับเดียวอะค่ะ แล้วจะแบ่งกันเล่นนี่แหละค่ะ ใครได้เล่นตัวไหนก็คือเล่นตัวนั้นไปเลยละค่ะ นี่ค่ะโดนเข้าไป22ค่ะโดนฟ้าผ่าเข้าไปนะคะไม่ยอมใช้สายดินค่ะ โดนไฟเข้าไปค่ะไม่ยอมใส่เสื้อคลุมไฟค่ะ โอ้โหเราโดนสายฟ้าบ้างค่ะมาค่ะมาค่ะปิดเกมแล้วค่ะไม่รอสั่งเสียค่ะโดนเข้าไป7หน่วยค่ะได้การ์ดใบที่3มาแล้วค่ะ นี่ค่ะของที่ต้องซื้อเลยคืออันสุดท้ายนี่นะคะก็คือขนนกฮาปี้ถ้าเราใช้นะคะเวลาที่เราเลือดลดเหลือ0เนี่ยเราจะไม่ตายค่ะเราจะสามารถเล่นต่อไปได้เรื่อยๆนะคะถือว่าเป็น item ที่โกงเลยค่ะแต่บอกเลยนะคะว่า bot หลังจากนั้นนะคะจะโกงกว่าเรานั้นมากกว่านี้นะคะอันนี้คือของที่เรามีอยู่ในตัวนะคะก่อนอื่นเลยหยั่งเชิงดูก่อนเลยค่ะ โอเคค่ะเรากันอีกฝ่ายได้ค่ะโอ้โห12 18เอาเลยค่ะงั้น ลุยเลยค่ะ แย่แล้วค่ะถ้าอีกฝ่ายเอาการ์ดใบนี้ออกมาปั๊บเนี่ยเราใช้การ์ดที่มี damage เข้าไปนะคะมันจะโดนบล็อก damage ไปโดยปริยายค่ะต้องหาการ์ดที่แบบว่ามันไม่บล็อก damage อะค่ะไม่มีค่ะเดี๋ยวเรายื้อ turn ไปก่อนค่ะมาค่ะนี่การ์ดที่ได้มาใหม่นะคะคือดาบวิเศษค่ะจะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นด้วยโอเคค่ะได้ drain มาแล้วค่ะ นี่ค่ะก็คือเมื่อกี้มันจะทำให้ติดโล่นะคะแต่เราก็ยังได้รับผลของการบวก9 drain อยู่ดีค่ะ มาค่ะมาค่ะโดนเข้าไปค่ะ21หน่วยค่ะจบเกมค่ะนี่ค่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เล่นจนเซียนนะคะเนี่ยคือมาไม่ได้ขนาดนี้เลยนะคะบอกเลยค่ะ นี่ค่ะมาถึงก็แปลงร่างเลยค่ะ โอ้โหนี่ดีนะคะเนี่ยโดนทอน damage ลงมานะคะคือทอนแบบมีแต่เหรียญเลยล่ะค่ะไม่มีเหรียญ10ไม่มีแบงค์20ผสมค่ะ เนี่ยปิดเกมเร็วนะคะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเบื่อไปไหมหรือว่าเกมมันดูง่ายไปไหมคะคือตอนเล่นนอกรอบเล่นหลายรอบมากเลยล่ะค่ะกว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้นะคะเนี่ยแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าเกมสนุกจริงๆค่ะ แต่เสียดายเหมือนกันนะคะคือจัด deck ก็ไม่ได้แล้วก็การ์ดก็มีน้อยนะคะ เอาละค่ะโดนเข้าไปอีกทีนึงค่ะอ๋อถ้าเกิดว่าเราใช้การ์ดซ้ำกันเนี่ยอย่างเช่นทำให้อีกฝ่ายติดพิษมาแล้วรอบนึงแล้วเราจะติดพิษอีกรอบหนึ่งได้หรือเปล่านะคะไม่ได้นะคะคุณผู้ชมก็คือว่ามันจะถือว่าอันที่ติดพิษแรงที่สุดเนี่ยจะอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ หมายถึงเรื่องของการบวกพลังโจมตีก็เหมือนกันนะคะหรือพลังป้องกันเหมือนกันค่ะอย่างเช่นโล่บวก5อยู่แล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมแล้วเราใช้การ์ดโล่บวก2เนี่ยยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือมันจะยังค้างที่บวก5เหมือนเดิมค่ะจะไม่บวกกลายเป็นบวก7นะ ตอนนี้เรามีไอ้ inventory ของครบแล้วนะคะรับรองค่ะคือหลังจากนี้ก็ไม่ต้องกลัวแพ้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าเกมจะไม่ให้เราแพ้นะคะถ้าเราไม่กดยอมแพ้หรือออกจากเกมเองค่ะอันนี้การ์ดที่เพิ่งได้มานะก็คือRune of ไม่อยากอ่านคำข้างหลังเลยล่ะค่ะมันหยาบคายมากเลยล่ะค่ะ มาแล้วค่ะได้โอกาสแล้วค่ะนี่แหละค่ะการ์ดแก้ทางค่ะดูดพลังมาค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะโชคดีไปไหมคะพี่ได้มา2ใบเลยเหรอคะเนี่ยการ์ดมันมีอยู่ใบเดียวใน deck ไม่ใช่เหรอคะพี่ทำไมพี่โหดอย่างนี้คะ ที่เห็นแล้วค่ะคุณผู้ชมคือโกงเลยล่ะค่ะตอนนี้คือเป็นการดวลแห่งโชคชะตาแล้วล่ะค่ะเราทั้งสองคนนะคะต่างมีพลังของซึ่งกันและกันนะคะ ดูเดือดแล้วค่ะ นั่นไงคะเราโดนดูดพลังไปแล้วค่ะ ตอนนี้ เราเลือดเหลือ0ค่ะแต่ว่าเมื่อกี้เลือดเด้งมาเป็น20นะคะเพราะว่า item ที่เราซื้อมาค่ะโอ้โหนี่แค่8ธรรมดานะคะเนี่ยคือตีทีนี่เกือบ คือตีทีเนี่ยโอ้โหแรงมากเลยค่ะแปลงร่างค่ะ เรียบร้อยค่ะเกือบไปค่ะอีกฝ่ายเกือบได้ร่าง3แล้วค่ะเนี่ยถ้าได้ร่าง3นี่เราสู้ไม่ได้เลยนะคะเนี่ยเดี๋ยว ฟื้นฟูตัวเองตลอดเวลาครั้งละ3ไปก่อนแล้วกันค่ะมาแล้วค่ะ โจมตีไม่พอเราได้โล่มาอีก6หน่วยค่ะ อีกฝ่ายก็ตีแรงขึ้นค่ะ ซุปเปอร์ไซย่าค่ะตัวฉันอีกคนโผล่มาแล้วค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะโดนดูดพลังค่ะ เดี๋ยวจะลบ buff ของอีกฝ่ายออกไปก่อนนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ ลบ buff เนี่ยแนะนำว่าลบ buff เนี่ยจะต้องลบก่อนที่อีกฝ่ายแบบว่าจะแปลงร่างเรียกตัวฉันอีกคนออกมานะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะสู้ไม่ได้เลยแปลงร่างบ้างค่ะ ตอนนี้สถานการณ์เราเดี๋ยวโอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะคะบอกแล้วไงคะว่ามันการ์ดคนละใบกันทั้ง deck มันมีอยู่ใบเดียวไม่ใช่เหรอคะเนี่ยเราจั่วมาจากกองเดียวกันหรือเปล่าคะ ก็เอลิโอเพิ่งใช้ไปไม่ใช่เหรอคะแล้วทำไมถึงมีอยู่ในมือได้ล่ะคะเนี่ย จะขี้โกงก็ให้มันมีขอบเขตหน่อยสิคะถึงยังไงก็ตามนะคะเราก็โกงพอสมควรละค่ะก็คือว่าเลือดไม่มีวันหมดแล้วก็ไม่มีวันตายจากการต่อสู้ในครั้งนี้นะคะนี่คือการ duel แห่งความมืดค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะจบเกมค่ะ ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่สูสีนะคะได้การ์ดใหม่มาค่ะก็คือการ์ดคูณ2ค่ะการโจมตีครั้งต่อไปจะทำให้ damage เป็น2เท่าเอาเลยนะคะเดี๋ยวจะคูณ2ให้ดูค่ะ โอ้อีกฝ่ายกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าค่ะโดนเข้าไปค่ะคูณ2เข้าไปนะคะแล้วก็ damage ที่เราเป็นดาบวิเศษนะคะเนี่ยตาลมชูชีพค่ะปิดเกมค่ะเรียบร้อยค่ะ ได้การ์ดไปต่อไปมาแล้วค่ะหรือเราจะจบเกมโดยที่ไม่แปลงร่างเป็นร่างสุดท้ายให้คุณผู้ชมดูค่ะเนี่ยตัวฉันอีกคนจะไม่ได้ออกมาแล้วหรอคะเนี่ย เอาละค่ะอันนี้คือการ์ดที่โกงมากเลยนะคะเนี่ยอีกฝ่ายจะไม่สามารถเล่น turn ต่อไปได้แถม damage ตั้ง20หน่วยนะคะ ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสให้เราพอสมควรเลยโอ้โหการ์ดไม่ขึ้นมือเลยละค่ะนี่ดอแห่ง destiny มันต้องมาแล้วค่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้ มาค่ะ แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าค่ะเรียบร้อยค่ะเกมค่ะรีบเป็นซุปเปอร์ไซย่าก่อนเลยถ้าอย่างนั้นโอ้อีกฝ่ายนี่ค่ะได้การ์ดแก้ทางมาแล้วค่ะดูดมาเป็นพลังของเราค่ะ เดี๋ยวจะแปลงร่างเป็นขั้น3ให้คุณผู้ชมดูนะเอลิโอจะพยายามยื้อเกมให้ดูนะคะโอ้โหเกือบไปนะคะเนี่ยเมื่อกี้การ์ดบอสด่านที่แล้วนะคะโหดมากเลยค่ะ คือรับรองค่ะถ้าเอลิโอโดนเข้าไปนะคะคือแก้ทางไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ดีนะคะเนี่ยจังหวะดีมากเลยค่ะใช้การ์ดไปทันนะคะ เรียบร้อยค่ะ แปลงเป็นร่างสองค่ะ อันนี้ยังไม่ใช่ร่างที่เก่งที่สุดของตัวฉันอีกคนนะคะ ไปกันเลยค่ะคู่หู เดี๋ยวจะใช้การ์ดนี้ให้ดูนะคะคุณผู้ชม การ์ดนี้ก็คือเป็นการ์ดที่โกงมากเลยล่ะค่ะ ถ้าหากว่าใช้แล้วนะคะ พลังโจมตีของเราจะกลายเป็นบวก10ไปเลยค่ะ ไม่พอนะคะ มีโอกาส 25% ทุกๆ turn นะคะ ที่อีกฝ่ายจะไม่สามารถเล่นเกมได้ค่ะ คือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายใช้ใส่เรานะคะ ก็คือเราไม่ได้เกิดค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะ โอ้โห รอบต่อไปเราโดน freeze ค่ะ เล่นไม่ได้ด้วยสิ งานหยาบแล้วค่ะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ อีกฝ่าย ได้การ์ดดีๆมารัวๆเลยค่ะ โอ้โห damage มันแรงไปไหมคะ งั้นเอาอย่างนี้ค่ะ ใช้การ์ดบอสที่เพิ่งได้มาค่ะ ลบ buff อีกฝ่ายทั้งหมดไปค่ะ อีกฝ่ายดูดพลังเราไปค่ะ อันนี้คือการ์ดบอสที่เพิ่งได้มานะคะ เราอาจจะตีสวนแรงขึ้นที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วค่ะ โอ้โห อีกฝ่ายดูดรูนของเราไปค่ะ โอ้โห อีกฝ่ายร่างสองแล้วค่ะ โอ้โห แย่แล้วสิคะ โดน freeze อีกค่ะ นั่นแหละค่ะ ผลของการเลี้ยงไข้นะคะ ตอนนี้อีกฝ่ายจะเก่งกว่าเราแล้วค่ะ มาค่ะร่างสองสู้ร่างสองค่ะ ไม่ตายค่ะ เพราะว่าเรามีของวิเศษนะคะ คิดเหรอว่าจะทำอะไรฉันได้นะ ฉันน่ะมีของวิเศษอยู่นะ เพราะฉะนั้นน่ะแค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอกนะ มาค่ะร่างสามมาแล้วค่ะ นี่ค่ะร่างสามค่ะ เรามาจบเกมกันเลยค่ะ มาค่ะมาค่ะ นี่เป็นการต่อสู้แห่งโชคชะตาค่ะ เอาเลยนะคะ จบเกมไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ชนะแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ เย้ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเกมกลคนอัจฉริยะใน flash game นะคะเนี่ย โอ้โห เจ้านายคะ เกมนี้แก่กว่าเกมก้านกล้วยอีกเหรอคะเนี่ย นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะ สนุกกันหรือเปล่าคะ กับเกมกลคนอัจฉริยะในครั้งนี้ค่ะ แล้วเจอกันในเกมต่อไปนะคะว่าจะเป็นเกมแห่งความมืดแบบไหนนะคะ ขออนุญาตนะคะ ไปกันเลยค่ะคู่หู อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคอนเทนต์ออกมาทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ